โอเคเฮ้ยมีลุ้นฟรี เอาลงเฉยจัดไปฟรีอะไรฟรีโอ้โหย bet สิบเอาเรื่องจองสองนั่นเพื่อนนะ โอเคก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะกับ PNR สองเจ็ด Spin นั่นเพื่อนนะก็จะพามาเล่นเกมของค่าย PG เหมือนเดิมนะวันนี้นะก็มาพบกับมาจองเวสองแล้วกันนั่นเพื่อนนะ จากที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้เล่นมานานนั่นเพื่อนนะเออก็เล่นมาจองหนึ่งมานานมากเลยนั่นเพื่อนนะมาจองสองไม่ค่อยได้หยิบวันนี้มาเดี๋ยวมาหยิบมาจองสองด้วยทุน หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะแล้วก็ เอ่อใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นั่นเพื่อนนะเหมือนเดิมกดที่ลิงก์ใต้คลิปนั่นเพื่อนนะ ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้เหมือนเดิมนะจะมีลิงก์เดียวเท่านั้นนะลิงก์อื่นไม่เกี่ยวนั่นเพื่อนนะลิงก์ผมจะอยู่ข้างบนสุด นะที่ผมปักหมุดไว้นะ แล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มโบนัสไทม์แล้วก็สามารถเช็คตารางโบนัสไทม์ของเราได้ทุกเวลานั่นเพื่อนนะเข้าไปเช็คเลยว่าเกมไหนกำลังมา โอเคนั่นเพื่อนมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยมา ลุย เหมือนเดิมนะทุนพันผมจะใช้ bet ยี่นั่นเพื่อนนะ bet ยี่เปิดเลย นะรับรองไม่ผิดหวัง แล้ว <coughs> ก็จะมีเอ่อ มีพี่ท่านหนึ่งนั่นเพื่อนนะพี่คนหนึ่งนะ มาคอมเมนต์บอกผมว่าไหนแน่จริงลองถอนให้ดูโชว์ให้ดูหน่อยสิ ผมโอ้ ถ้าผมถอนเนี่ยผมบินเลยนะเพื่อนนะ เออเฮ้ยมันถอนโชว์ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะบินนั่นเพื่อนนะ ไม่รู้ผมจะมาโกหกทำไมก็มาเล่น ได้ก็คือได้จริงเสียก็คือเสียจริงนั่นเพื่อนนะ <laughs> ไม่มีใครเล่นเสียตลอดหรอกนะเพื่อนมันต้องมีคนเล่นได้บ้าง โบ๊ะโอ้โหเต็มจอร้อยสามสิบหกบาทยังไงต่ออีกกินช่องแรกมาไม่ลงอีกอืม โอ้โหอะไรเนี่ย เพื่อนเพื่อนเข้ามาพูดมาคุยกับผมได้นะเพียงแค่คอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอยากให้ทำอ่า คอนเทนต์ไหนก็เดี๋ยวจัดให้เพื่อนๆนะอย่างเช่น จะทุนสักทุนสามพันพันหมุนอะ bet บาทอะไรเงี้ยเออ <laughs> ถ้าเพื่อนๆทนรอดูจนจบได้ผมก็จะเล่นให้นะ ผมไม่ขัดเพื่อนๆนะจัดให้ตลอดให้ โอ้โหโอเคมาเพื่อนมาโอ้โหยังขาดทุนอยู่นะช่วงนี้ยังขาดทุนอยู่ โอ้โห เออคอมโบหน่อยเหอะนะ เดี๋ยวจะมาย้ำอีกทีนะใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นั่นเพื่อนนะมา กดที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักไว้นะเราไปเริ่ม bet สี่สิบแล้วนะตอนนี้ โบ๊ะห้ากลม ยังไงต่อ อือหือ โอเคห้าขีด โอเคสามกลมยังไงต่อมาขอเยอะๆขอเยอะๆแหม ไม่เอาเลอะๆจะเอาเยอะๆ <laughs> อืมเอาค้างเฉย ยังไงเนี่ย เอา เออ โตะจาหมดเลยนะเพื่อนนะ อุ้ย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  อืม โอ้โห ขาดทุนย่อยยับนั่นเพื่อนนะเหลือสี่ร้อยสามร้อยกว่าบาทเองหืมตายแล้ว หมุนไปสิบห้าหมุน ยังไม่ได้กำไรนั่นเพื่อนนะยังไม่ได้กำไรอะไรเนี่ย โอ้ย เอาค้างอีกเอออ่ะอืม อีจินมา โบ๊ะจัดไปโอ้โหวายช่องสองด้วยมีตัวต่อไหม จัดไปสองขีดยังไงต่อมา เอ่อโอ้โหเหลือ เหลือสองร้อยเองเหรอ ร้อยกว่าตายแล้วนั่นเพื่อนโอเคช็อตนี้ยังพอขึ้นมาหน่อย เอออีแดงมาอีกแปดสิบยังไงต่อมา โอเคยังได้อยู่มาสองขีดไหลมาอีกมา อืม เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนั้นเพื่อนลืมเลย เออผมจะมาแนะนำนั่นเพื่อนนะก็คือเพื่อนคนไหนที่แบบว่าที่ตามผมมาอยากเล่นได้เหมือนผมนั้นเพื่อนนะก็ ใช้สูตรผมได้นั้นเพื่อนนะสูตร auto สามสิบของเรานะ ก็จะหมุน auto สามสิบ ทุก bet นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราได้กำไรขึ้นมาแล้วเราก็จะเปลี่ยนเลย ไปเปลี่ยน bet เลยนะ <coughs> ผมจะไม่กดเองนะกดเองมัน ไม่ค่อย work นะเราเล่น สูตร auto สามสิบของเรานะ มาเหลือสี่สิบบาท เหลือสี่สิบบาทจะเอา bet อะไร bet สิบก่อนแล้วกันอีกสิบหมุนอีกสามสิบหมุนนะ เอา bet สิบปั้นหนึ่งก่อนแล้วกันปั้น bet สิบก่อนนั้นเพื่อนนะ เหลือแค่ร้อยกว่าบาทก็ปั้น bet สิบไปเลย อย่าไปเอา bet ห้านะเพื่อน bet ห้าเหมือนกับเราเสียตังค์ทิ้งฟรีอะ bet ห้าส่วนมากจะไม่ได้อะไรหรอก นะ เราจะลุ้นเข้าฟรีด้วย bet สิบพอละ ไปเรื่อยโอเคไว้คู่มายังไงต่อโบโอ้โหเต็มจอมาสี่สิบหกบาท โอเค โบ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 ไหม ตัวเดียวนะ scatter ขอตัวเดียวนะ scatter โอ้โหไม่ให้หวานเพื่อน มาห้าขีดมายังไงต่อ โอเคห้ากลมต่อยังไงอีกมา อืมโหวายสามตัวเงี้ยเหรอ โอ้ยไม่มีตัวต่ออีก เจ็บใจจัด อะไรก็ได้เมื่อกี้ช่องแรกผมไม่ลงเลยอะ มาเพื่อนโอเค อีเขียวนะเมื่อกี้นะ เอออย่างนี้ดิมา โอ้โหเล่น bet น้อยๆนี่ combo ดีจัดเลยนั่นเพื่อนนะแหมที่เล่น bet สูงๆนี่ กว่าจะจ่าย ไม่แฟร์เลยอะ ไปเรื่อยเพื่อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ เราไม่รีบอยู่แล้วนะวันนี้นะ ยังไงเราต้องได้กำไรนะวันนี้ ทุนพันนะต้องเอาคืนนะสักสองสามพันก็พอแล้วนะเพื่อนนะ โบ๊ะเออ ยังไงต่ออือหือ หมุนไปเรื่อยเพื่อนหมุนไปเรื่อยยังขึ้น bet ยี่ไม่ได้นะที่จริงก็ขึ้นได้นะเพื่อนแต่ว่ากดแป๊บเดียวก็หมดแล้ว bet ยี่ก็ยังไม่ยังยังยังไม่ยังไม่ขึ้น bet ยี่นะเดี๋ยว bet สิบไปเรื่อยก่อนแล้วกัน โอเค วายช่องโป๊ะจัดไปหืม scatter มาเพื่อนเขาฟรี bet สิบ <laughs> ไม่รู้จะจ่ายเท่าไหร่นะ bet สิบนะ <laughs> ไป มาจองสองจะทำให้เราผิดหวังไหมวันนี้ โอเคมาเลยมาวายคู่มา โบะยังไงต่อมา โอเคเฮ้ยมีลุ้นฟรี เอาลงเฉยจัดไปฟรีในฟรีโอ้โหย bet สิบเอาเรื่องจองสองนั่นเพื่อนนะ อืมมาสิบแปดหมุน กดให้ขี้แตกไปเลย <laughs> ไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่านั่นเพื่อน <laughs> เออมาวายสามตัวสวยจัดมา โบ๊ะห้าขีดยังไงต่ออีกมา เออมาไหลมาเรื่อยๆมาขอเถอะมา โอ้โห อีจีนไม่ลงวะน่ะ จีนลงไปยี่แม่งเยอะนั้นเพื่อนนะได้เยอะนะ โอเค เฮ้ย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  เฮ้ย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  ฟรีในฟรีซ้อนเปล่าแหม โอ้โหเหลือเหลือเพื่อนบอกเลยเหลือเหลือแต่ไม่ค่อยจะจ่ายนะ bet bet สิบ <coughs> ผมอยากเข้าฟรีในฟรี bet สองร้อยสักครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะ <laughs> โอ้ยทองเต็มแผงไม่มีตัวต่อ โอเค ห้าขีดไปดิยังไงต่อ โอ้โห มันจ่ายน้อยจัดเลยนั่นเพื่อนนะ เพิ่งได้มาสี่ร้อยสามสิบบาทเอง ขนาดเข้าฟรีในฟรีเนี่ยถ้าไม่เข้าฟรีในฟรีผมว่าเกลือจัดเลยนะตอนนี้ก็เกลือนั้นเพื่อนเออมา ไว้สามตัว โบะโอเคร้อยสี่สิบยังไงต่อมา อืออะไรวะเนี่ย โอ้โหเพื่อน ตายละ ได้ไม่ถึงพันว่ะ ไม่แน่แต่ไม่แน่แต่ไม่แน่ อือ สองคนสุดท้าย โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวก่อน ฟรีในฟรีซ้ำไหม ตัวเดียวขอตัวเดียว โบ๊ะ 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 <laughs> เกลือนั่นเพื่อนนะ โอ้โห ได้มาเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดบาทก็เบ็ดสิบก็ถือว่ายังโอเคนั่นเพื่อนยังโอเค แต่ว่ามันก็ยังน้อยอยู่แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวขึ้นมาเก้าร้อยแล้วเราเปลี่ยนเบ็ดดีกว่ามา เป็นอะไรดีสี่สิบเลยไหม หรืออะไรดีหกสิบหรอสี่สิบไป มาจากสี่สิบดีกว่ามา ลุย นะ เบ็ดสี่สิบถ้าเข้าฟรีก็รู้เรื่องเหมือนกันนะ จองสองนั่นเพื่อนนะ แต่จองสองจ่ายไม่ค่อยหนักเท่าจองหนึ่งหรอกนั่นเพื่อนนะ จากที่ผมเล่นเล่นมาก็จองหนึ่งแตกแสนก็แตกก็มีแล้วนะเพื่อนไปดูได้เลยนะ แตกแสนแตกห้าหมื่นอะไรเงี้ย โบ๊ะ โอเค โอเค มา ไหลไป อือหือ หน้ามา หน้ามาแบบสวยตลอดเลยนั่นเพื่อนนะ แต่ว่าไม่คอมโบเท่าไหร่ อือหือ อือหือ โอเค ยังไงต่อ โอ้โห ดูดอย่างเดียวเลยวันนี้ โอ้โห เพื่อนๆไม่มีคอมโบเลยอ่ะ แบบลุ้นเข้าฟรีก็เป็นสี่สิบไม่รู้จะมาปะเนี่ย อีกแปดหมุนเนี่ย โอ้โห ไม่มาก็ต้องปั้นต่อแล้วแหละ โอ้โห หมุนจะเกลือนะวันนี้นะ <laughs> ไม่เป็นไรนะเพื่อน เดี๋ยวถ้าเสียเดี๋ยวไป ผมทั้งหมดนี้ก็ไม่ต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเล่นมาจองหนึ่งดีกว่านะ จองสองผมว่าเกลือว่ะวันนี้ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย เผื่อมีจังหวะฟุกนะเพื่อนนะ เผื่อแบบมีช็อตฟุกช็อตอะไรนะ เหลือร้อยเจ็ดบาทเป็นยี่แม่งเลยไหม สามสิบหมุนด้วยมา มาดิ เออ มาดิ อื้อหือ แม่งเกลือจริงๆนะวันนี้ เออ เออ ยังยังได้อยู่อีกสิบบาทมาสิบบาทสุดท้ายยังไง สิบบาทสุดท้าย โบ๊ะ โอเค ก็นั่นเพื่อนนะวันนี้เกลือนะเพื่อนทุนพันนะที่จริงก็ได้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาพันหนึ่งแล้วแหละนะได้คืนมาแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่เลิกก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนใครจะเลิกนะเราก็ต้องการกำไรนะ <laughs> เท่าทุนก็ไม่ดีโอเคนั่นเพื่อนก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยกันแล้วกันนั้น พี อาร์ สองเจ็ด Spin นั่นเพื่อนนะก็เดี๋ยวจะมาเล่นเกมมาจองหนึ่งคลิปหน้าก็แล้วกันนั่นเพื่อนนะ เหมือนเดิมใครที่อยากกลุ่มโบนัสไทม์ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มโบนัสไทม์แล้วก็ สามารถเช็คเช็คตารางโบนัสไทม์ของเราได้เลยนั้นเพื่อนนะมีทุกช่วงเวลาเช้าบ่ายค่ำดึกโอเคนะเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วเพื่อนเดี๋ยวมาใหม่อีกคลิปหน้านะเพื่อนนะกลับมาจองหนึ่งวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบาย